ฝรั่งก็ยังมาทางนี้
ลงทางกูลงทางมึงฮูบอ มากับ
โมแม่เราพี่จะเฮามาทุกคน ฝรั่งก็ยังมาทางนี้
ขี่ไปน้ำต้องกระจกไปน้ำ ความงามนี่มันงามเศร้าสี่ชั่วโมงอีหลีเนาะ
ทุกคนได้ที่พักแล้วคุณอ่ะ
ไปสามสาวที่พักน้ำกัน
มาสามสามที่พักมากันทุกคนเอ้ย
เรา
มีห้องใหญ่เนาะพักห้องใหญ่เลยทุกคน โอ้ทุกคนเบิ่งวิวทางหลัง ชวบออกมาป้าติดสวนยาสูบทุกคนคุณน่ะมีกระตั้งพร้อมให้นั่ง มีเปให้นั่งพร้อมเนาะกล้วยไปกล้วยมากับผู้กระตกพูดเลยทุกคน เนาะโอวิวค่ะอ้าวทุกคนมึงนะ ก็คือเฮาบ่ได้เอาเกิบมาเนาะบ่ได้เอาเกิบอีเตะมาดาวมาเฮาก็เลยได้ใส่เกิบอันนี้ไป กินข้าวทุกคน <laughs> นอนประมาณนี้ทุกคน น้ำซุปน้ำซุป อ๋อเดี๋ยวน้ำปลาน้ำซุปมา <laughs> ชีซูดวันนี้พอดีเลยเป็นไตเลย ฝรั่งก็ยังมาทางนี้
ลงทางกูลงทางมึงฮูบอ มากับ
โมแม่เราพี่จะเฮามาทุกคน ฝรั่งก็ยังมาทางนี้
มันมาตาม จี พี เอส มันตรงมา
ทางมันโมแม่นทางนี้อะทางนี้ มันมาทางอย่าง ว้าวว้าวว้าว
น้ำเขิน
งามจริงๆ
หัวคูณขับ
ว้าว
โอ้น้ำยากลายเลยอ่ะ
หัวคูณคำ
น้ำคูณข้าม โอ้โหโผล่ข้ามเลยโผล่เก้าอ่ะข้ามเลยอ่ะ เออโผล่เก้าข้ามเลยอ่ะ
น้ำมันซัดเลย น้ำมันซัดก็เลยค่ะ
ที่มาไอ้ขี่ข้ามโผล่เก้าอยู่แล้ว
บอก เพอะไรทุกคนเอ้ย
ขี่เล่นๆเลย
มากับเพ ไป
ขี่ไปนำซ่องกระจกไปนำ ความงามนี่มันงามเศร้าสี่ชั่วโมงอีหลีเนาะ เอาเฮาแล่นตรงๆเลยบ่เนี่ย ซื้อเลขก่อนเดี๋ยวซื้อ
งานอย่างเนาะ มีโต๊ะมีเต็นท์นี่เนาะงานหยังทุกคน
เงินสอง
เนาะ นึกว่าบุญกินเอียงอีกแล้ว <laughs> แม่นเนาะ นึกว่าบุญกินเอียงอีกแล้ววะ ถามหัวแล้วหัวไหม
โอ้มีรถประลำเต็มอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า เขาจะพักกันใส่ดีเนาะฮอดแล้ว นี่แหละทำกองล่อคุณเหรอ
คุณนะครับ
โอ้ไรอย่าสูบ
อ๋อทุกคน
ไรอย่าสูบมีถนนเข้าอยู่
ยาสูบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยาสูบยาเมายาปลุกทุกคน
รู้จัก ไรอย่าสูบ
บ่รู้ว่าต้นซัมนี้บ่ก็จะเอาไปสูบเนาะ
เฮ้ยประมาณแล้วเขาจังไรไปเก็บไรอย่าสูบ
ประมาณนี้บ่ อ๋อ ใหญ่ซัมนี้เนาะหรือว่าเอาไปต้น
ไปตามหาห้องพักก่อน
โอเคไป
เอาราคาที่แบบว่าย่อมเยา
โอเค ตอนนี้ก็คือ เราหาห้องพักก่อนทุกคน
หาห้องพักก่อน
มาฮอนแล้วกองลอ พักเงียบ
ซ้ายมือนี่กับแมน พักบอ
รู้สึกว่าบ้านพักหลายเนาะ
เออ เดี๋ยวลองพัก
อันนี้กับบ้านพักมีคนเฮือนพักเฮือนพักั
พ ก
มีแต่เฮือนพักทุกคนเลยนี่พักบ่อนใดก็ได้
โอ้พี่แอร์เด้
เลือกเอาเลยทั่วทางหน้าก็มี ซ้ายก็มีขวาก็มี
นี่ก็มี
แบบนี้ก็มี
โอ้พักนี้บ่
แบบนี้บ่
พักแบบคลาสสิกคลาสสิกกันนะน้อยเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
อ่ะรอบอกก่อนทุกคน
นี่ก็ร้านอาหารเออคลาสสิกนะ
มีอาหารพร้อมอ่ะป้าติโต คักเนาะ
หาห้องพักก่อน ถ้าเกิดจะพักกับประชาชนก็ได้แต่แต่เฮาเน้นมีว่าสบายห้องน้ำห้องพระ
อือ โอเค
เดี๋ยวไปเบื้องหน้าครับกองรอ
ไป เลาะไปทุกคน เลาะไปซื่อๆเลย ร้านอาหาร อ้าวรถคือกันแท้
หมอ นี่ฮะก็เข้าเข้ามานั่งอยู่นี่ก็ได้แหละ นี่เพื่อนพัก
เงิน เงินพักทางในก็มี
เพื่อนพักข้างในหรือข้างนอก เดี๋ยวไปเบิ่งกองล่อในทับกองล่อ
มาเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเลาะมาก่อนทุกคน
นี่ร้านอาหารนี่เข้าเข้ามานั่งนี่ก็ได้
โอ้หานี่ก็คักได้ล่ะ
เออ
ป้าติโทไฟแสงสีจิบจ้าแทงนะ
ได้ ได้ พักนี่ก็ได้แต่ฝรั่งพักหลายแล้ว
เนาะ แหม
นี่กองลอ
วู้
ทะลุฝั่งบ้านหน้าตาล
อ๋อ ว้าว นี่แหละ สุดจึกอยู่ที่นี่
ฮัลโหล สบายดี
<laughs> สบายดี
เต้นโชว์ดูตึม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 อันนี้ก็ร้านอาหาร
เนาะ
ร้านอาหาร
นิรันดรลาวและยุโรป
นิรันดร เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาเข้านี้เขาจะล่องเรือเข้าไป
โอเค อืม
ล่องเรือ adventure ผจญภัยมุดใต้ถ้ำ
อืม
สภาพตอนนี้
เนาะ
รับหน้าตัวเองไม่ได้
ไปเข้าไปพักรีสอร์ทแล้วเนาะ
มุดบ่ได้แฮงเชียว ไปทุกคนได้ที่พักแล้วพุ่นน่ะ
ไปสามสาวสิพักน้ำกัน
ป้าสามสาวสิพักนำกันทุกคนเอ้ย
เอ้ยมากินข้าวไปนี่ก็
คือห้องใหญ่เนาะพักห้องใหญ่เลยทุกคน สามคนกับสามแสน ห้องเดี่ยวก็คือห้องสองแสนทุกคน อันนี้ห้องใหญ่ห้องสามแสนจ้าครับราคาพอพังดีเนาะ
ไม่นะเขาจอดรถเท่ากับไปจอดนี่กันที่พุ่นล่ะ
อืม
จอดนี่ก็ได้บ่เฮ็ดดอก
โอเค
บ่ได้แล้ว
<laughs> ได้แล้ว
<laughs> บ่ได้แล้วไปเบิ่งด้วยไป
อ่ะ ไปไปเบิ่งห้องกันทุกคน โอ้ยอ่อนเอียบเมื่อยแห้งทุกคน
รีวิวห้องพักก่อน
เดี๋ยวไปเบิ่งห้องสามแสนเนาะ
สีแบบเรียวๆเลยทุกคนนี้ก็ตาแดงเนาะ
ห้องอ่าสามคนประมาณนี้
แดงด้านด้วย แถมยี่สิบสาม
ว้าว
นะคะ
ว้าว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 โอเค
ก็ก็ถ่ายแบบใช้หมวกกันน็อกหันไปหันมา
อืม ได้อยู่ทุกคน อ๋อโอเค
อันนี้ก็คือไว้นั่งสมาธิเนาะ
แม่นั่งสมาธิกระโจมแม่นโอแม่น
ตอนกลางคืนเนาะโอเค นั่งสมาธิ
<laughs> เดี๋ยวได้ห้องน้ำห้องน้ำเบิ่งห้องน้ำก่อน
เป็นเตียงนะคะทุกคน
อ๋อห้องน้ำก่อนอ๋อข้างดีทุกคน
อันนี้จะมีผ้าห่มมินินะคะ
นี่แช่แช่
ผ้าห่มมินิ
<laughs> อ่ะโอเคทุกคนถือว่าใช้ได้
เออเขานอนในห้องน้ำก็ได้จังเย็น
คักเขานอนในห้องน้ำก็ได้นะทุกคน โอ้ทุกคนเบิ่งวิวทางหลัง ชวบออกมาป้าติดโทสวนยาสูบทุกคนพูดนะมีกระตั้งพร้อมให้นั่ง มีเปรย์ให้นั่งพร้อมเนาะกล้วยไปกล้วยมากับพูดตกพูดเลยทุกคน เนาะโอวิวคักนะ
วิวงามเอ้ยเคยมาพักห้องห้องฝั่งนั้น
ห้องนั้นบอก
แม้นเคยมาแต่ก่อนเอ้ยมาพักนะคืนละแสนสอง
บอก
ตอนนี้สามแสน
แม่น
ขึ้นเป็นสองเท่า สองเท่าตัว
เออราคามันขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นวิวทางหลังแล้วก็สถานที่ที่ท่องเที่ยวนะคน
แม่น โอเคได้
มันเป็นที่นิยมอ่ะก็เลยแบบราคามันก็เลยขึ้นประมาณนี้
คืนละสามแสนเนาะ
ก็คือเราได้ห้องพักแล้วทุกคนนี่
เอาเขามาพักสามคนก็ตกคืนละแสน
แม่คนละแสนอะยาวแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งสามแสนทุก
แม่แสน โอ้ยเอ้ยเอ้ยห้าสิบพันนะว่าเอ้ยที่นอนนี้
บอก <laughs> เอาประมาณนี้ทุกคนนี่ได้ห้องแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องเอาของเข้ามาไว้เนาะแล้วก็
นอนนี้
อาบนอกอาบน้ำแล้วก็ไปหาอีหยังกินประมาณนี้ทุกคนกะ คลิปนี้ก็คือแบบมาค่ำอยู่ที่อันนั้นเนาะ กองรอประมาณนี้ทุกคน
นะคะก็ไม่ได้ถ่าย
อ่ะที่นอนก็คือสะอาดสะอาดดีทุกคนเดี๋ยวเราเก็บเครื่องเก็บของก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปหายังกินกันจ้า อ้าวทุกคนมึงนะ ก็คือเราบ่ได้เอาเกิบมาเนาะบ่ได้เอาเกิบอีเตะมาดาวมาเราก็เลยได้ใส่เกิบอันนี้ไป
เปียกเลย
กินขาวทุกคน <laughs> เอาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเนาะ ก็คืออาบน้ำอาบท่าแล้วเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกินข้าวเนาะทุกคนไปหาเลาะแถวนั้นแหละเดี๋ยวก่อนอื่นก็คือดมยาดมก่อน
โอ้ โอ้
โอ้โอเคชื่นใจไปเดี๋ยวเราจะไปหาร้านเลาะอาอีหยังกิน หวังว่าจะมีแนวแซ่บๆกินเนาะ หรือว่าบ่มีเฮาก็กินประมาณเนี้ยทุกคน
ปากพาสิโต
ไปเดี๋ยวเขาออก ไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันทุกคน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ต้องใส่ก็ได้
ช่วย ป๊าบพี่เถอะ โอเค อ้าวพัดลมบริมอดปะ
มันมันระบายแบบ
บมอดนะ โอเคล็อกเลย ล็อกประตูเลย
ออกแล้ว
โอเคล็อก
กลับไปกินข้าว
ไปไปหากินข้าวกินข้าวกันทุกคน
แก้วตาจะถ่าย
อืม
เบื้องหลัง
มาตอนแรกก็รู้สึกว่าเห็นว่า
การทำงานของพวกเรา
อ๋อ เห็นนักท่องเที่ยวมาอยู่เนาะนี่รถรถจักรก็หลายอยู่หลายคันอยู่สามคันทุกคน ฝรั่งมาเที่ยวอยู่ที่กองลอหลายหลาย <laughs> ว่าภาษาเวียดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรามาหากินข้าวกินข้าวกันทุกคน เขาน่าจะไม่ได้ไปไกลทุกคนนี่ ก็จากสีมืดๆแน่หน่อยหนึ่งนะทุกคนแบบสี แบบ มืดสลุมแน่ ถ้าพุ่นก็แบบมีนักท่องเที่ยวหลายคนใช่ครับ นี่รีสอร์ทของเราก็อยู่พี่ บ่อนหอพักเนาะห้องพักของเราก็อยู่บ่อนนี้ทุกคนเนาะ
ลมแบบเย็นเย็น
เจอประมาณนี้ อากาศดีเนาะ ลมเย็นทุกคน
แบบเย็นแบบหนาวเนาะ
หนาวเนาะเย็นหนาวอันแบบธรรมดา อากาศพอดีเย็นๆ
สาเก
อยากกินข้าวห้องสักที
สาเกฮะสาเกอย่างเดียวเลย
อ๋อ
กินสาเก
เนาะ มีเมนูอย่างแน่นอน
นี่นี่มี นี่
โอ้ยถ่ายไปก็บ่เห็น
ซูเปอร์บีเลย
<laughs> มันมืด
สาลายอ่ะ เนาะ
เออมีไอ้นี่อยู่เนี่ย
อันนี้คืออะไรเหรอพี่น้ำมะตูม
อืม ก็มีหลายเนาะมีข้าว
อะไร
โอ้ยมีคั่ว
น้ำสับปะรด
น้ำสับปะรดเนาะน้ำผลไม้
คั่วมี ผักเพียงคั่วมีไก่คั่วมีหมูมีมีข้าวผัดมีข้าวหยังอยู่เนาะ
นี่
เดี๋ยวเราเลือกเบิ่งก่อนนะทุกคนเนาะ
ห้องพักเราอยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวจะบอกอีกทีเนาะหน้าตาอาหารจะเป็นจังไดนะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้เนาะอาหารเนาะ กับบรรยากาศก็ดีอยู่ทุกคนอากาศดีอยู่เนาะลมแบบ
ซ้ำนี่แหละเอา สั่งเมนูกับเกม
ลมแบบเย็นเย็นสบายประมาณนี้ทุกคนเนาะ
ไม่เน้นข้าว
หานก็ตั้งอยู่กับโต๊ะอ่ะหน้า เพื่อนพักของที่เราเซาไว้เมื่อกี้นี่
โอ้สองสามเลยศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
สี่เลข
สองสาม
แม่
ห้องห้องห้อง
ศูนย์สองสาม ศูนย์สองสามเรียกลิงทุกคน
อันเขาสั่งแล้ว
ย่างแล้วหนังซื้อๆอยู่
นั่งนั่งละลา
ไปเดี๋ยวเราสั่งก่อนทุกคน เดี๋ยวมาอ่ะ
อ่ะสั่งแล้วจึง
กินข้าวกินข้าวเนาะ
เอาไก่ทอดหรือหมูทอด
ตามใจเลยเฮา เดี๋ยวให้เฮาเฮาให้เจ้าเลือกก่อนแล้วเราจะมาตามหลัง
เอา
เอาเป็นคนเลือกงานเลยทุกคน
อ๋อ เขาเอาหมูทอดแล้วกัน
หมูทอดกระเทียม
เดี๋ยวเราเบิ่งอันเมนูอีกบาทหนึ่งเนาะประมาณนี้
หมูทอด
ได้เมนูตำอยู่บ่นี่
อากาศดีหลายทุกคนลมเย็นเย็นเนาะ
มีตำได้เมนูตำอยู่บ่
เอาหมูเอาหมูทอด
บ่มีเนาะ
ตอนเฮาแบบเนี่ยอันขับรถเลาะมานะก็คือแบบเขาเจ้าปลูกยาสูบเนี่ยทุกคน
ห้าห้าสิบบาท เป็นเป็นสีหมู โอเค
ก็คือแบบต้นยาสูบเต็มเลยทุกคน
แกมกับกับแกมนี่แหละ
อากาศดีพร้อมเนาะแล้วก็เฮ็ดนาแซงพร้อมแถวทางมาประมาณ
กับแกมเนาะ อ่ะแต่เอาใดก็เอาหิวแล้วตอนนี้
ปลารสนา
ปลารสนะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อเอาอย่างดี
ไปเบิ่งอ่าเครื่องดื่มก่อนทุกคน มีน้ำมะตูมเย็นๆนะไปเบิ่งอีกรอบ
อืม เดี๋ยวแป๊บนึ
เอามาเอาเอา
ง
เป็นหน้า
แก้ว เอาแก้วมาเลย
เลื่อมใสมากมาร์กหน้าทุกคน เอาแก้วบอก
แก้วมา
อ่ะทุกคนนี่สิ่งที่เรารอคอยมาตั้งนานกลับมาฮอตแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นอะไรอย่างเนาะเดี๋ยวเบิ่งเมนูก็ลืมละ ข้าวผัดกะเพราหมู
เจ้าว่า
<laughs> ลืมลืมนะข้าวผัดกะเพราหมู นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเนาะ กับไข่ผัดเดียวกับอ่า
มาแล้ว
เฮ็ดเป็นข้าวผัดประมาณนี้ทุกคนถ้าคุณกับเป็นเนี่ยเมนูหยังกะเพราคือเดียวบ่
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรานะ
ใหญ่แท้
อ๋อดีทุก
อืมไข่ดาว
ไข่ดาวเยิ้มๆเลยอ่ะ
อ๋อแซ่บ
อันนี้เป็นหยัง
แกง
หมูทอดบ่
แมนหมูทอด
อ๋อหมูทอดอ่ะอันนี้ก็เป็นน้ำมะตูมป๊าดดีค่ะไป
แมน กะเพรากะเพราก็เยิ้มหน้าคนก็เยิ้มค่ะตอนนี้ น้ำทะเลอาบอยู่
<laughs> เอาทุกคนมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวก่อนทุกคน อ่ะกินข้าวแล้วก็ นอนประมาณนี้ทุกคนเนาะน้ำซุปน้ำซุปแม่นบอก
เจ้าน้ำปลา
อ๋อน้ำเจียวน้ำปลาน้ำซุป <laughs> ชีซูดวันนี้พอดีเลยเป็นไตเลย <laughs> มาทุกคนมากินน้ำกันเนาะ มาชิมมาก่อนรสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
เสียงที่เปิดเสียงที่ชอบใช่
อืม
อะไร
บ่ใส่น้ำปลาก็ แซ่บ แซ่บหลาย อืมแซ่บทุกคน มาทุกคนมากินด้วยกันเนาะ
กินกระเทียมดิบบ่
เออ
ป่ะ
ก็คือ อากาศดีแฮงทุกคนลมเย็นเย็นขนหนาวลุกเลยว่ะว่ามาแล้วก็เพราะว่าลมมันเย็นแฮง
ตัวอย่างคลิปวิดีโอ
อืม
ตัวอย่าง
ก็คือกินข้าวค่ำนะทุกคนเนาะเป็นเวลาประมาณ อืมอืม
ทุ่ม
หนึ่งทุ่ม สิบเก้าโมงหรือว่าว่าแบบ อ่ะที่เราก็คือ เจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีนะทุกคน หรือว่าหนึ่งทุ่มนั่นเองทุกคนมากินข้าวมากันนะ อืม
ส้ม
กองลอก็คือ มี ที่พักหลายเลยทุกคนก็คือเลือก เลือกเลยว่าเราอยากอยู่อ่ะ บ้านพักใดเนาะ และการนักท่องเที่ยวฝรั่งก็มีหลายเนาะคือบ่เห็นมีประเทศอื่นเลยนอกจากฝรั่งนะทุกคน
ไทยดิ
ไทยไทยไทย
เนาะไทยไทยลืมลืม
ไทยก็มา
ไทยแลนด์
<laughs> หลงละไทยแน่แล้วก็ อ่ะบ่เห็นจีนเนาะบ่เห็นจีนกับเวียด
อืม
เพราะว่า
มาหายกันบ่
มันจะเป็นทางนะทางมันลำบากนะทุกคน ทางมันลำบากก็เลยแบบบ่มีอ่า แบบเป็นแบบสาย สายลุยแน่จึงมากองงอประมาณนี้นะทุกคน มาเริ่มคนมากินกัน แต่คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคนนะ กินแล้วก็น่าจะเข้านอนเนาะ
มันก็จะไปเต้นเทคต่ออยู่
เดี๋ยวเราไป
มีเทคอยู่อ่ะ
แล้วเรากินข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะพา
เทคบ้านทุ่ง
เบิ่งห้องอีกห้องหนึ่งเนาะทุกคน ก็คือบอนนอนคักหลาย วิวทางหลังก็จะเป็นวิวว่า ทุ่งทุ่งยาสูบนะทุกคน แต่กันมืดได้แหละ แต่ว่าเมื่ออื่นเช้าเราจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ก็คือวิวทางหลังงามแฮงทุกคนวิวติดภูเขาเนาะ อากาศดีพร้อมมีอู่พร้อมทุกคนนอนเปรย์อ้ายสบาย แต่ว่าก่อนอื่นก็คือขอกินข้าวก่อนทุกคน ป๊าดติโถนี่บ่
โอ้
ห้องสามแสน
ห้องละสามสี่แสนห้าแสนผ้าห่ม
เฮาว่าแล้วมันเราเราต้องเว้าแบบนี้ <laughs> ผ้าห่มทุกคน
คือ
กระจอกเนาะโอ้
คือคือนาง
มันบ่มันบ่เกี่ยวหรอกว่า ราคาห้องส่ำใดเนาะละเกี่ยวกับเราเราเอาผ้าตัวนี้ไปห่ม
พ่อ คือนางเงือกเราเบิ่งแบบนี้เนี่ย
เนาะนางเงือกนางเงือกลาย
นั่ง
หนาวก็หนาว
อ้าวแล้วมาน้ำนะ
อาบแล้ว
อ้าวแล้วโอ้เมื่อ
ไม่บอกหาซัง
ห้องละ
กี้ลมพัดโศกขาขาวเมื่อกี้นี้โอ้
สามแสนสี่แสนห้าแสน
ป๊า
เซ็กซี่ขนาด
เออนี่เลย
อ่ะทุกคน
เสื้อเรียบครบ
ประมาณนี้ทุกคนวันนี้กันเลยก็คือแบบ
กางเกงในตัวเดียวใส่แบบปีนปุ๊บเห็นดากเลย
สุด เดินทางเนาะมาแล้วก็เมื่อยนะเมื่อกี้คือกินข้าวมาแล้วนะทุกคนก็มาอยู่ในห้องแล้วนี่ตอนนี้ก็คืออยู่ในห้องแล้ว
ปีนปั๊บเห็นดากเลย แพงกับแพง โอ้ย หาผ้าห่มมันใหญ่เฮาแน่
เขาก็ กำลังจะ นอนอะไรทุกคนเด็กๆก็ต้อง
คอมเพลนคอมเพลน
นอนพักผ่อนประมาณนี้ทุกคน
คอมเพลนได้จังหน่อยเด้อ อืมผมมาตรฐานเลย
บ่มาตรฐานห้องห้องสามแสน
แต่ได้ย้อนเนาะได้ย้อนยังมีมุ้งทุกคนเพราะว่าเราก็เป็นคนติดมุ้งแน่
มุ้งยังได้เลยกดผ้า
นี่ เรายังเป็นคนติดมุ้งเลยทุกคนนี่ได้ย้อนเนาะ
ใช่แต่ว่าเป็นสีเหลืองแล้วเป็นสีขาว
กดผ้าคักๆเลยเลยเลย
เคยว่าเป็นคนภาคอะแล้วแต่เนาะแต่ว่าเราก็ว่ามุ้งนะทุกคน
ทีนี้นำโทรศัพท์พระเข้าว่าโตไป
ใครบ่มีใครบ่มีมุ้งกับไป
อ๋อโอเคคือสิปีนมาได้แบบมาเลยเอ้ากูดไหน
นอนบ่รับทุกคนก็คือ ไปโซนนั้นกันนอนแบบบ่มีมุ้งกะอ่า
โชคดี บ๊ายบาย
สามสิบนาทีตื่นอะ
รับแล้วรับแล้ว
วันนี้ก็คือมีมุ้งแล้ว
เอ้า ปีนกับปีนมาได้แบบ
ก็คือ สบายเลยประมาณนี้อ่ะ ทางนั้นนอนแล้วบ่
ปีนมาได้นอนท้าเดียว
โอเคฝันดีบ๊ายบายทุกคนแต่คืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเนาะเฮาก็เช่นกันทุกคนก็ขอตัวนอนไปนอนก่อนนะทุกคนเนาะ
ผ้าห่มน้อยโพด บ๊ายบาย
ขอตัวนอนก่อนพบกันในมื้ออื่นตอนเช้าทุกคนเดี๋ยวเราจะ หวังว่าเราตื่นแต่เช้านะคะจะถ่ายบรรยากาศอยู่ หลัง หลัง หลังห้องนี่ให้เบิ่งทุกคนเพราะว่าข้างหลังจะเป็นวิวภูผาแล้วก็จะเอ่อ เป็นสวนยาสูบทุกคนอย่าปลูกยาเมานะทุกคนคือบรรยากาศดีหลายเนาะหวังว่ามื้ออื่นเราตื่นเช้าตื่นทันเราจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนะทุกคนส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนขอตัวไปนอนก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เออ บาย
<laughs>